อันนี้เราก็สามารถที่จะปรับเนี่ยให้มันอยู่ในระยะอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าจะทิ้วออฟฟิศสมัยใหม่เขาใช้แขนจับจอกันเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟัง อันนี้ก็จะเป็น setup ของทางโต๊ะน้องในออฟฟิศของผมเนี่ยแหละใช้อยู่นะครับ จอเนี่ยมันมีหน้าที่ในการที่จะช่วยให้เรามีอิสระในการปรับจอขึ้นลงซ้ายขวา หรือว่าจะแหงนขึ้นแหงนลงได้นะครับตรงก็คือว่าเรามีไว้เพื่อที่จะให้พนักงานสามารถที่จะทำงานได้ในระยะสายตาที่เหมาะสม หรือว่าใน position ที่มันเหมาะสมนั่นเอง อันนี้เราก็สามารถที่จะปรับเนี่ยให้มันอยู่ในระยะอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าจะทิ้วหรืออาจจะ rotate หรือว่าทิ้วขึ้นลงอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำได้อยู่นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับผมมันก็คือการที่เราเสริมสุขภาพให้กับพนักงานในองค์กรนั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าพนักงานน่ะคือแรงขับเคลื่อนในบริษัทของทุกๆ คนนะครับผมใครนะครับผมที่มีอุปกรณ์หรือว่ามีtrick ดีๆ ในการที่จะเสริมสร้างสุขภาพให้กับพนักงานในองค์กร ก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับผมวันนี้โทนี่ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ